เป็นไง ได้คาถายักษ์ตาเดียวไหม ได้ และข้าได้สิ่งนี้มาด้วย <laughs> วิธีสร้างตะเกียงแก้ว ตะเกียงแก้ว
แล้วทำไมต้องปิดเป็นความลับด้วยล่ะ
เฮ้ย ข้ากับท่านพี่โอมิเนี่ยไม่อยากให้ใครรู้พอท่านหลังจากท่านพี่โอมิออกมาจากถ้ำคาแล้วข้าทั้งสองคนก็จะสร้างตะเกียงแก้วใบใหม่เพื่อจะยึดครองเมืองเวทมนต์โอ้โหแต่หลังจากนี้ข้าไม่ต้องการสิ่งใดแล้วสิ่งเดียวที่ข้าต้องการจะยึด
อะไร
คือหัวใจของท่านยังไงเล่า
อืม แล้ว แผ่นหนังที่บอกวิธีสร้างตะเกียงแก้วอยู่ที่ไหนอะ
ก็หลังจากที่ข้าเรียนรู้วิธีการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าก็กินมันเข้าไปเลย <laughs> เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเห็น
หนังทั้งแผ่นกินเข้าไปได้ยังไงอะ
น่าจะตายโอ้โหอร่อยเหมือนซอยจุเลยข้าก็ซอยเป็นเนื้อชิ้นเล็กๆโรยเกลือเล็กน้อยแล้วก็นำไปทอดโอ้โหรสชาติเหมือนแคบหมูกรอบกรอบกรอบ อร่อยดีเชียวละท่าน
<laughs> เอ่อถ้าอย่างนั้น ท่านพอจะบอกวิธีสร้างตะเกียงแก้วใบใหม่ให้ข้ารู้ได้หรือไม่ข้าจะได้ให้เรนี่ทำลายตะเกียงแก้วใบนี้แล้วก็สร้างใบใหม่ขึ้นมาเพื่อสู้อีวลีน
เจ้าอยากรู้ อยากรู้จริงหรือเปล่า
จริงสิ
<laughs> ง่ายมากวิธีทำตะเกียงแก้วก็คือ
คืออะไรล่ะ ท่าน ท่านโอบิท่านโอบิท่านโอบิเฮ้ยท่านโอบิ เป็นอะไรวะเนี่ยท่านท่านโอบิเดี๋ยวที่ยังยังไม่ได้บอกเรื่องวิธีสร้างตะเกียงแก้วให้ข้ารู้เลยท่านโอบิ ท่านโอบิ เขาเป็นอะไรมอร่า
น่าจะเป็นอาการของคลั่งรักเกินเบอร์จนทำให้ช็อกแต่ไม่เป็นไร ฉันได้ดื่มน้ำยาที่ทำมาจากกระดองเต่าห้าชนิดไปแล้วหัวใจก็จะเต้นช้าลงอีกสักพักเขาจะดีขึ้น
ยิ้มอะไรไปเลส
เปล่าครับผม แค่ไม่คิดว่าชาตินี้ผมจะได้เห็นคุณยายไทล่าทำให้ใครบางคนอยู่ในอาการ คลั่งรักได้นะครับ
อย่าว่าแต่เปเลสเลย ชิคเก้นก็ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้ เห็นเงียบๆแต่ฟาดเรียบเหมือนกันนะครับคุณยายเนี่ย
จะบ้าเหรอฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยแต่ที่บูบี้เขา เอ่อ โอบิเขาเป็นอย่างนี้เพราะต้องมนน้ำยาเคลิ้มนักเพราะรักเธอของมอร่าเข้าไปต่างหากแล้ว
วิวเรนี่
อ้าว เรนี่มาแล้ว บงกฎเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ ว่าแต่คุณยายให้คุณวิวไปตามเรนี่มามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ถ้าฉันมีเวทมนต์คงเสกคาถาอมเพียนทั้งวันจะเสกให้ความรักฉันพุ่งตรงแทงใจเธอ ช่อง Ch7HD ที วีเพื่อคุณ